นั่งดูมังงะจีนอย่างเพลิดเพลินแล้ว ก็ต้องรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
It's over nine thousand!
แต่เพื่อนๆเคยรำคาญกันบ้างไหมครับ เวลาที่เราออกกำลังกายอยู่แล้วต้องมานั่งกังวลว่าสายหูฟังเนี่ยมันจะไปพันขาเกี่ยวแข้งรัดเอว อาจทำให้หกล้มหัวฟาดพื้นสายพานรัดคอปังตอหล่นสับหัวครัวระเบิดบ้านบึ้ม ถ้าไม่อยากบ้านบึ้มต้องนี่เลย หูฟัง VIVAN Sport X ใส่สบายไม่มีหลุดกันน้ำกันเหงื่อระดับ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า ดีไซน์เรียบหรูระดับพรีเมียม เปิดกล่องออกมาก็สัมผัสได้ถึงความร้อนแรงแดงเดือด ด้านในก็จะมีพี่หลังสุดหล่อนั่งแอคอยู่ ก็ใส่กล่องแพ็คมาอย่างดีนะครับ เสียบสายแล้วก็ชาร์จผ่านกล่องของตัวหูฟังนี้ได้เลย ดูดิแค่แพ็กเกจเนี่ยก็พรีเมียมแล้วอะครับ ชอบตรงการออกแบบให้มีสายรัดหูด้านนอกแบบนี้นะครับทำให้หูฟังแน่นไม่มีหลุดเวลาออกกำลังกายแบบรุนแรงและบ้าคลั่ง หูฟัง VIVAN Sport X ยังเพียบพร้อมไปด้วยสรรพคุณ เจ็ด ประการ หูฟังดีไซน์สปอร์ตออกแบบมาเพื่อรองรับการเคลื่อนไหวไม่หลุดง่าย ระดับกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นาโน กันน้ำกันเหงื่อกันฝน กันได้ทุกอย่างเลยยกเว้นกันกระสุน อย่างที่ สาม การใช้งานแบตเตอรี่ยาวนาน ยี่สิบห้า ชั่วโมง อย่างที่ สี่ บลูทูธระบบใหม่ ห้าจุดศูนย์ เสถียรและราบรื่น ป้องกันเสียงรบกวน อย่างที่ ห้า หูฟังเชื่อมต่อกับมือถือรวดเร็วทันใจ อย่างที่ หก การควบคุมแบบสัมผัสปุ่มเดียวแบบมัลติฟังก์ชัน อย่างที่ เจ็ด รับประกัน สิบสอง เดือนกันเลยทีเดียว หูฟัง VIVAN Sport X รู้อย่างนี้แล้วรออะไรล่ะก็ไปจัดกันเลยสิครับ